สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่าน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาลเลยนะคะ นั่นก็คือ Supernova ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ดาวฤกษ์ดวงหนึ่งเนี่ยจู่ๆก็สว่างวาบขึ้นมา สว่างมากๆ จนอาจจะสว่างกว่ากาแล็กซี่ทั้งกาแล็กซี่ที่มันอยู่เสียอีก นั่นแหละค่ะ คือ Supernova เป็นเหมือนการระเบิดครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่มากๆของดาวฤกษ์บางประเภท ก่อนที่มันจะดับไป หรืออาจจะเปลี่ยนรูปไปเป็นอย่างอื่นเลย มันไม่ใช่แค่การระเบิดธรรมดานะคะ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ เพราะมันสร้างแล้วก็กระจายธาตุหนักต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเกิดดาวเคราะห์ หรือแม้กระทั่งชีวิตอย่างพวกเรานี้แหละค่ะ พูดง่ายๆก็คือธาตุในร่างกายเราหลาย ๆ อย่างเนี่ย จริง ๆ ก็เคยอยู่ในใจกลางดาวที่ระเบิดเป็น Supernova มาก่อน ว้าวไหมคะ การระเบิดแบบนี้เนี่ยมันมีที่มาหลักๆ อยู่ 2 ทางนะคะ ทางแรกจะเกี่ยวกับดาวแคระขาวค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนซากดาวที่ตายไปแล้ว แต่กลับมามีบทบาทอีกครั้ง คือมันระเบิดตัวเองอย่างรุนแรง อันนี้เราเรียกว่า Type IA 1A นะคะ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือดาวฤกษ์ขนาดยักษ์เลยค่ะ ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรามากๆ พอดาวพวกนี้ใช้เชื้อเพลิงจนหมดเนี่ย แกนกลางของมันจะทนแรงโน้มถ่วงมหาศาลของตัวเองไม่ไหว แล้วมันก็จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วมากๆค่ะ จนเกิดการระเบิดออกมา อันนี้ก็จะเป็นที่มาของ Supernova ประเภท Type 2 IB แล้วก็ IC ค่ะ ถึงแม้จะฟังดูเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงนะคะ แต่ Supernova ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในวัฏจักรของจักรวาลเลย มันช่วยจุดประกายให้เกิดดาวดวงใหม่ๆ ขึ้นมาได้ด้วย แล้วก็ยังท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเอกภพมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ อย่างการค้นพบ Supernova ในปี 1054 ที่ทิ้งซากไว้เป็นเนบิวลาปูที่เราเห็นกันทุกวันนี้ หรือในปี 1572 กับ 1604 ที่ทำให้นักดาราศาสตร์สมัยนั้นต้องกลับมาคิดใหม่เลยว่า เอ๊ะ ท้องฟ้ามันไม่ได้หยุดนิ่ง ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างที่เคยเชื่อกันนี่นา วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่า Supernova เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง มีแบบไหนบ้าง แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับเราขนาดนี้ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่การสังเกตการแล้วก็วิธีที่เราแยกแยะ Supernova กันก่อนนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้น มนุษย์เราเห็น Supernova ด้วยตาเปล่ามานานแล้ว แต่พอเรามีกล้องโทรทรรศน์ที่ดีขึ้น แล้วก็เริ่มศึกษาแสงจากมันอย่างรายละเอียดเนี่ย เราก็พบว่า มันมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ สิ่งสำคัญที่นักดาราศาสตร์ใช้แยกประเภทเลย ก็คือการดูลายนิ้วมือทางแสง หรือที่เราเรียกว่าสเปกตรัมนั่นเอง ถ้าเจอลายนิ้วมือของธาตุไฮโดรเจนแบบชัดๆ เลยนะคะ ตลอดการสังเกตเนี่ย เราจะเรียกว่า Supernova ประเภท 2 หรือ Type 2 ค่ะ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากดาวยักษ์ใหญ่ที่ยังมีเปลือกไฮโดรเจนหุ้มอยู่ตอนที่มันระเบิด แต่ถ้าเราดูสเปกตรัมแล้วไม่เจอไฮโดรเจนล่ะ แบบนี้เราก็จะเรียกว่าประเภท 1 หรือ Type 1 ค่ะ ในกลุ่ม Type 1 เนี่ยนะคะ มีตัวที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลย คือ Type IA 1A ตัวนี้มักจะมีลายนิ้วมือของธาตุซิลิคอนอยู่ด้วย ที่มันพิเศษมากๆ ก็เพราะว่า Type IA ส่วนใหญ่เนี่ย เกิดจากดาวแคระขาวที่ระเบิดเมื่อมีมวลถึงจุดจุดหนึ่งพอดีเป๊ะๆ จุดนั้นเรียกว่าขีดจำกัดจันทรสิขานะคะ พอเงื่อนไขมันเหมือนเหมือนกัน การระเบิดมันก็เลยทำให้มีความสว่างสูงสุดใกล้เคียงกันมาก นักดาราศาสตร์ก็เลยฉลาดมาก ใช้มันเป็นเหมือนเทียนมาตรฐานเลยค่ะ เอาไว้วัดระยะทางไกลๆในเอกภพ ซึ่งการค้นพบนี้แหละค่ะที่นำไปสู่เรื่องใหญ่มากๆ คือการค้นพบว่าเอกภพกำลังขยายตัวเรื่อยๆ ด้วย ส่วน Type IA อื่นๆ อย่าง IB กับ IC ก็ไม่เจอไฮโดรเจนเหมือนกัน แต่จะต่างกันที่ธาตุฮีเลียมค่ะ Type IB จะมีฮีเลียม แต่ IC นี่แทบไม่มีเลย พวกนี้จริง ๆ แล้วก็เกิดจากดาวมวลมากที่แกนกลางยุบตัวเหมือน Type IA นั่นแหละค่ะ แต่เป็นดาวที่แบบว่าสูญเสียเปลือกนอกที่เป็นไฮโดรเจน หรือแม้แต่ฮีเลียมออกไปก่อนที่จะระเบิดนะคะ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วดาวพวกนี้มันระเบิดได้ยังไง กลไกมันเป็นยังไงกันแน่ มาดูที่ Type IA กันก่อนนะคะ ลองนึกภาพดาวแคระขาว ซึ่งก็คือแกนกลางหนาแน่นมากๆของดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้ว สมมุติว่ามันโคจรอยู่กับดาวฤกษ์อีกดวง เป็นระบบดาวคู่กัน ดาวแคระขาวเนี่ยมันจะค่อยๆ ใช้แรงโน้มถ่วงของมันดูดมวลสารจากดาวเพื่อนบ้านมาสะสมไว้เรื่อยๆ ค่ะ พอมันดูดมวลมาเรื่อยๆ จนมวลของมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนเกือบจะถึงขีดจำกัดก็คือประมาณ 1.4 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ณ จุดนั้นเนี่ยความดันและก็อุณหภูมิใจกลางของมัน จะสูงมากๆ พอที่จะจุดชนวนปฏิกิริยาฟิวชันของธาตุคาร์บอนขึ้นมา แล้วมันไม่ใช่ฟิวชั่นธรรมดาธรรมดานะคะ มันเป็นฟิวชั่นที่รุนแรงมากๆ แล้วก็ลุกลามไปทั่วทั้งดาวอย่างรวดเร็ว เกิดการระเบิดที่เรียกว่า thermal runaway ซึ่งมันทำลายดาวแคระขาวทั้งดวงเลยค่ะ ไม่เหลือซากเลย ส่วนแสงสว่างเจิดจ้าที่เราเห็นกันเป็นเดือนๆนั้นนะคะ ส่วนใหญ่มาจากพลังงานของการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี ที่เกิดขึ้นตอนระเบิด อย่างเช่นนิกเกิล 56 ที่สลายไปเป็นโคบอลต์ 15 แล้วก็กลายเป็นเหล็ก 56 ในที่สุดค่ะ คราวนี้มาดูการระเบิดของดาวมวลมากกันบ้าง Type 2 IB IC หรือที่เรียกว่า Core Collapse อันนี้เป็นเรื่องราวที่ต่างออกไปเลยค่ะ ดาวพวกนี้คือดาวที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราประมาณ 8-9 เท่าขึ้นไป ชีวิตของดาวพวกนี้จะค่อนข้างฟู่ฟ้าค่ะ คือมันเผาผลาญเชื้อเพลิงในแกนกลางอย่างรวดเร็ว เริ่มจากไฮโดรเจน เปลี่ยนเป็นฮีเลียม แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ เป็นธาตุที่หนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเหล็กค่ะ ปัญหาคือเหล็กเนี่ยเป็นธาตุที่เสถียรมากๆ การจะหลอมเหล็กให้เป็นธาตุที่หนักกว่าเดิม มันต้องใช้พลังงานเข้าไป ไม่ใช่ปล่อยพลังงานออกมาเหมือนธาตุก่อนๆหน้า พอแกนกลางของดาวกลายเป็นเหล็กหมดแล้ว มันก็เหมือนกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ดับลงค่ะ มันไม่สามารถสร้างแรงดันจากข้างหน้าออกมาต้านทานแรงโน้มถ่วงมหาศาลของตัวดาวเองได้อีกต่อไป สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเนี่ยน่าทึ่งมากๆค่ะ แกนเหล็กจะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วมากๆ แบบว่าใช้เวลาไม่ถึงวินาที จากขนาดอาจจะเท่าโลก ยุบเหลือแค่ขนาดประมาณเมืองเมืองหนึ่ง อะตอมนี่ถูกบีบอัดจนโปรตอนกับอิเล็กตรอนรวมกันกลายเป็นนิวตรอนไปเลยค่ะ แกนกลางที่แข็งโป๊กเหมือนนิวเคลียสอะตอมขนาดยักษ์อันใหม่เนี่ยจะเด้งกลับนี้จะส่งคลื่นกระแทกวิ่งสวนออกมา ในขณะเดียวกันการยุบตัวนี้ก็ปลดปล่อยอนุภาคที่ลึกลับมากๆ ที่เรียกว่านิวทริโนออกมาแบบมหาศาลเลย นิวทริโนพวกนี้แทบไม่มีปฏิกิริยากับอะไรเลย แต่ในการยุบตัวครั้งนี้มันพากระแสพลังงานส่วนใหญ่ออกไปค่ะ เชื่อกันว่าคลื่นกระแทกที่วิ่งออกมาเนี่ยได้รับแรงเสริมจากพลังงานของนิวทริโนนี่แหละค่ะ มันถึงมีแรงพอที่จะเป่าเปลือกนอกทั้งหมดของดาวให้กระจายออกไปในอวกาศกลายเป็น Supernova ที่เราเห็น แล้วสิ่งที่เหลืออยู่ใจกลางล่ะ ก็อาจจะเป็นดาวนิวตรอนที่หนาแน่นสุดๆ ชนิดที่ว่าน้ำตาลก้อนเดียวเนี่ยหนักเท่าภูเขาทั้งลูกเลยนะคะ หรือถ้าดาวตั้งต้นมีมวลมากพอ การยุบตัวอาจจะดำเนินต่อไปจนกลายเป็นหลุมดำไปเลยก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกลไกย่อยๆ อีกนะคะสำหรับดาวมวลปานกลาง หรือดาวมวลสูงมากๆ แต่หลักๆ ก็คือ 2 แบบนี้นี่แหละค่ะ Supernova เปรียบเสมือนโรงงานธาตุของจักรวาลค่ะ ธาตุที่หนักกว่าไฮโดรเจนกับฮีเลียมเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ออกซิเจนที่เราหายใจ คาร์บอนในร่างกายเรา ไปจนถึงเหล็กในเลือดของเรา หรือแม้แต่ธาตุที่หนักกว่านั้นอย่างทองคำหรือยูเรเนียม ล้วนถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดาวฤกษ์มวลมาก หรือไม่ก็ระหว่างการระเบิดของ Supernova ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วการระเบิดเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือนผู้จัดส่ง คือกระจายธาตุเหล่านี้ออกไปในอวกาศ เพื่อที่จะกลายเป็นวัตถุดิบ ให้ดาวฤกษ์รุ่นต่อไป แล้วก็ดาวเคราะห์อย่างโลกของเราได้ก่อกำเนิดขึ้นมา อย่างที่สองคือคลื่นกระแทกจากการระเบิดเนี่ย มันยังสามารถเดินทางไปบีบอัดกลุ่มก๊าซและฝุ่นในอวกาศที่อยู่ห่างออกไปได้ การบีบอัดนี้อาจจะมากพอที่จะทำให้กลุ่มก๊าซนั้นยุบตัวลง แล้วก็ก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ดวงใหม่ ๆ ขึ้นมาได้ พูดง่ายๆก็คือ ความตายของดาวดวงหนึ่งสามารถนำไปสู่การเกิดของดาวดวงอื่น ๆ ได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะซากของ Supernova ที่ขยายตัวออกไปเนี่ยยังเป็นแหล่งกำเนิดสำคัญของรังสีคอสมิกพลังงานสูงที่วิ่งไปทั่วจักรวาลด้วยแม้ว่าถ้าเกิดมี Supernova มาเกิดใกล้ๆโลกเรามากๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายได้เหมือนกันนะคะ อาจจะส่งผลต่อชั้นโอโซนของเราได้ แต่ว่าโชคดีมากๆค่ะ ที่ตอนนี้ยังไม่มีดาวฤกษ์ใกล้ๆเราที่อยู่ในข่ายว่าจะระเบิดในเร็วๆนี้ค่ะ สบายใจได้ สรุปอีกครั้งนะคะ Supernova ก็คือการระเบิดครั้งสุดท้ายอันทรงพลังของดาวฤกษ์ มี 2 เส้นทางหลักๆ คือ ดาวแคระขาวที่สะสมมวลจนระเบิดหรือ Type I กับดาวมวลมากที่เชื้อเพลิงหมด แล้วแกนกลางยุบตัวลง หรือ Core Collapse ซึ่งให้กำเนิด Type 2 IB และ IC ค่ะ มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะ แต่ยังเป็นกลไกที่สำคัญมาก ๆ ที่สร้างธาตุหนักต่าง ๆ ที่ประกอบกันเป็นโลก เป็นตัวเรา และยังช่วยขับเคลื่อนวิวัฒนาการของกาแล็กซีด้วยค่ะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกทึ่งนะคะ ลองใช้เวลาว่าง ๆ ค้นหาภาพถ่ายสวย ๆ จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศดูสิคะ อย่างเช่นเนบูลาปูที่เป็นซากจากการระเบิดเมื่อเกือบพันปีก่อนนู้น หรือซากของ SN 1987A ที่เราเพิ่งเห็นกันเมื่อไม่กี่สิบปีนี้เอง จะได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่แล้วก็ความสวยงามที่เกิดจากความตายของดาวได้ด้วยตาตัวเองเลยค่ะ มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเก็บไปคิดเล่น ๆ กันนะคะ ถ้าหากว่าจักรวาลของเราไม่เคยมี Supernova เกิดขึ้นเลย ลองจินตนาการดูสิคะว่า โลก ดาวเคราะห์ต่างๆ และชีวิตอย่างเราๆเนี่ยจะแตกต่างไปจากทุกวันนี้ยังไงบ้าง หากมีคำถามหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการสำรวจโลกของ Supernova ในวันนี้ ก็สามารถแบ่งปันกันเข้ามาได้เสมอนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่ร่วมเดินทางสำรวจปรากฏการณ์สุดอลังการของจักรวาลไปพร้อมกันในครั้งนี้ สวัสดีค่ะ